เฟซบุ๊กไงแสนแล้ว
เอาเลย
เออ เราเลยจะไปกินจระเข้กัน
เย้
โอ้ตัวใหญ่มากอ่ะทุกคนไปไหน
จระเข้จริงๆ
ยังเนื้อยัง
แก
อยากกินตัวกระดูกกระดิกไหมล่ะ
วันนี้เราจะไปฉลองแสน sub นะแม่ วันนี้เราจะไปฉลองแสน sub
อ่ะเราได้แล้วหรือ
ก็เฟซบุ๊กไงแสนแล้ว
เอาเลย
เออ เราเลยจะไปกินจระเข้กัน
เย้
Oh no. Oh no. Oh no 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 no.
ตกใจเลยเฮ้ย
ราชบุรี
เฮ้ย
เดี๋ยวเราไปกินจระเข้กัน
เฮ้ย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  มันมันนี่มาถึงแล้วหรือ ว้าย
สู้ๆคุณยายสู้ๆคุณยายสู้ๆ
มันเป็นวันที่
สู้
เอ่อทั้งดีใจทั้งเอ้ย
ๆวันนั้น
แม่ต้องลองขี่จระเข้สักครั้งนะ
เราเป็นวันทองนะแม่เราจะไปหาจระเข้ วันนี้เราจะมากินเนื้อจระเข้ครั้งแรกในชีวิตสามสิบกว่าปีเพิ่งจะเคยกินอ่ะ ดูดิมันหันเหมือนหมูหันเลยอ่ะ
นู่นนะทุกคนมันหมุน
มันเยิ้มเลยนะมีมันด้วยอ่ะจระเข้มีมันเลยนะ
แม่รู้ไหมโลละร้อยห้าสิบถึงสามร้อยเลยนะ ตัวหนึ่งสิบโลก็สามพันเลย
เออเออ
จริงเหรอ
เออ
อยากซื้อเป็นตัวไปให้พ่อกินเนาะ
ปาด
เขาคงมีส่งเราแหละ
มีมีส่งมีส่งมีส่ง ตาแม่ชอบอ่ะ
ดูฟันดูฟันเฮ้ย
นี่เมนูของเขานะคะทุกคนมีจระเข้หันด้วยมีจระเข้ย่างลูกชิ้นจระเข้ด้วย ต้องลองลอง
ไหนแม่ดูใกล้นะ
ช่วงนี้จระเข้จะท้อง
ใกล้ๆอีกใกล้ๆอีก
เออมันร้อนดิ
ใกล้ๆอีก
เบิงเบิงเบิงพี่น้องเบิงอืมเขากำลังหมุนรวยรวยอยู่นะอืม จระเข้จริงๆแขอีหลี เออ
ของแท้เลยจ้า
อุ้ย
ลาบยำอะไรพวกนี้มีจ้ะ
ของจระเข้นะ
ด้วยคนไม่ทานจระเข้ก็ลาบหมูลาบเป็ดยำทะเลข้าวผัด
อ๋อได้เลยได้
มีทุกอย่างเขาจะบอแต่แม่มาแล้วแม่ต้องลอง
มาฟาร์มจระเข้เราต้อง
ต้องชิมต้องชิม
ได้ยินแต่เสียงหมุนกับกับสยองนะพี่น้อง
ทุกคนได้ยินเสียงไหมอิตัดอิตัด
สวัสดีจระเข้
โอเคค่ะ
โอ้โบราณนี่สันสวัสดีจระเข้พี่น้องเอ้ยฟันฟัน เหมือนจริงเลยเนาะ
ก็ของจริงไง
เอาเหรอ
เอ้าก็ของจริงไงแม่
อ๋อเหรอ
ของจริงจ้า
แม่ลองเอาหัวเข้าไปดิ
สตาฟไม่ใช่ไหมนี่
จ้า รู้จักสตาฟด้วยป้า
สตาร์จะสตาร์
สวัสดีจระเข้เว้ยเว้ยอันนี้ตัวเขาใหญ่เลย
จ้า
ว้าย
ฮันเล่ดูไหม
มันอย่างนี้เหรอเอาไว้อย่างนี้เลยเหรอ
นู่นขึ้นไปดูกับยายนู่นโอ้ตัวใหญ่มากอ่ะทุกคน
ตะลึงเลยฮะตะลึงเลย
เป็นไง เนี่ยดูจะค้างเลยนี่ไปทักทายหน่อยใจดี
ไม่เอาละ
ตาโอ้โห ใหญ่มากอ่ะ
อันนี้ต้นชำมะเลียงเด็ดกินได้เลยนะคะ
ฮะ
ผลไม้โบราณ
ตำเรียงเชียงดาว
โอ้เดินแล้วเดินแล้ว เขาตกใจเราแน่เลยแม่
ดูน้ำน้ำน้ำขุ่นหมดเลย
โอ้เขาเดินทีมันดังฟุบฟุบฟุบเลยนะ
เบิ่ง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 เพื่อนเพื่อนแฉแฉอีหลีได้นี่อืม
อันนี้กิโลครับคุณแม่ถ้าแบบตัวเนี้ย
ตัวนี้น่าจะประมาณสองร้อยโล
สองอู้
แค่
มองมันแข็งไปดูดูหนู
โอ้สองร้อยโลแก้มตุ้ยเลยอ่ะ
โอ้ ตัวใหญ่มาก
ไม่เล็กนะ
แล้วอย่างอย่างใจแอนนี่กี่โลครับแม่
แต่อันน่าจะประมาณเจ็ดแปดร้อยโลค่ะ
โอ้เกือบตัน
ค่ะ
จะดูแก้มดิเหมือนปลาเลยอ่ะ
เออ ว่าผัวแท้วะ
ไปกินข้าวกันเนาะลูกเนาะกินข้าวกับอะไร
จระเข้
จระเข้
จระเข้ผัดเผ็ดไหมหรือเอาผัดเอาจระเข้ผัดเผ็ด
เป็นชิ้นค่ะทอดกระเทียม
ชิ้นอ๋อเอาจระเข้ทอดกระเทียมหนึ่งก็ได้ครับ
หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นซับค่ะอืมเขาได้มาฉลองว่าซ่าไหนอีสันไม่กินอีแค่นี่นะ อะไรนะที่ที่เป็นเมียชาละวันเมียไก่ทอง
พระมหาเทพีเจ้าเปล่า
จะแม่เมืองทิพย์
ป๊าทำไมถึงจระเข้เขาต้องสตอไปด้วย
เขาต้อง stop ไว้สงสารเหรอ
ใช่
หรอเพราะอะไรถึงสงสาร
เพราะว่ามันไม่ได้กินหาง
อ๋อ ไม่ได้กินอาหาร
เด็กอะเนาะ
ไม่ได้กินอาหารมาแล้ว
โอ้ส้มตำน่ากินมาก
โอ้
ผมตื่นเต้นมากเลยนะ
นี่ตื่นเต้นแบบอันนี้จระเข้ย่างใช่ไหมจ๊ะยี่สิบบาทเองนี่ทำเป็นอะไรตื่นเต้นเฮ้ยเราก็ตื่นเต้นรู้สึกขน
ไปเห็นตัวจริงมาแล้วกระดุกกระดิก
นี่นะครับฉลองแสนซับนะครับแม่สัญญาไว้ว่าจะกินจระเข้
อืม
มามา
พี่เด้อพี่น้องเด้อทำตามสัญญาเลยเด้อยายดาจะร้องเมืองครั้งแรกในชีวิตเด้อ
จิ้มแจว
อ้าว
ว้าย
ต้องลองต้องลองแย่ให้เขาอย่างก่อน
ยายก็ตัวได้
พร้อมยัง
พร้อมยัง
ลองพร้อม
อืม
อืมอร่อย
เป็นยังไงคุณยายเป็นไง
อร่อย
คุณยาย
ฉันมาทำอะไรที่นี่ ฉันมาทำอะไรที่นี่
ยังไง
อืม
อร่อย
มันเนื้อไก่เนาะ
เอออร่อย
นะ
อืม
แล้วมันเหมือนเนื้อมันเหมือนหมูนะ
อืม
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 อืมอายุ
ได้นะ
อืมอืม
อร่อยอร่อยอร่อยมาเธอเธอชิมไหม
เดี๋ยวฉันชิมเอง อุ้ยมีน้ำจิ้มแจ่วมานะ
เขาเลยหยิบช้อนให้คุณยายอันนึงสิยายจะกินไอ้
เอานะ
ส้มตำช้อนลูกเอาช้อน
จระเข้นะครับวินทชาไปแล้วหนึ่ง เป็นไง
เป็นไงฟ้า
เหมือนเนื้อไก่อ่ะ
กินเหมือนหมูเหมือนไก่ ครั้งแรกนะครับทุกคน
กินคือไก่อีก
อืม
อืม เป็นไง
อืม
ตอนนี้
เป็นไง
ขอบคุณกัน
อืม
ใช่เดี๋ยวต้องทนกับแม่ดิ้นกับแม่เนี่ย
อืม
เป็นไง
อืมอร่อย
มันมันไม่ใช่ไปเห็นตัวมันก็จะน่ากินหน่อยไปเห็นตัวมันแล้วมันก็ เป็นบาปกูนะสัว เป็นบาปกูนะสัว
อะไรชิมไหม
ตามจริงนะ <coughs> อร่อยอยู่ เนื้อเหมือนเนื้อไก่
อืม
แต่ถ้าไปไปเห็นตัวจริงมันอ่ะคงจะกินได้เยอะอยู่
ทุกคนดูแก้วน้ำนะ นี่แก้วน้ำนี่เป็นรูปอีแขเลย ชาละวัน coffee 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 ชาละวัน <laughs> ชาละวัน coffee เอาผัดเผ็ดจระเข้โอ้โหผัดเผ็ดจระเข้ทุกคน
อืม ไม่คาว
อีลีตีหญิง
อืม
ใช่ไหมเออเออเออ
กินไม่ได้ตัวละ
ได้เขาทัวได้มา พี่น้องนี่ยายดาบดีพระเพชร อันนี้พระเพชรอีแขด้วยพี่น้องเด้อ นี่ นะ นี่ใส่เข่าด้วยพี่น้อง มาเลยเด้ออีแขอีหลีเด้อนี่ มามีบักเขียพวงน้ำเลยหนึ่ง
อืม
อืม อืม อืม อืม
แซ่บ
แสดงว่าผัดเผ็ดแม่ชอบ
นึบนึบ
เออ
ไม่มีกลิ่นคาวนะแม่เนาะ
อืม
ธรรมดามากเลยมัน
ผัดชาเนาะ
อืม
ก็จะเหมือนก็เหมือนก็เหมือนเนื้อหมูเนื้อไก่อะเนี่ยสภาพเหมือนเนื้อไก่เลยเห็นไหม รสชาติก็คล้ายๆนะทุกคน
อันนี้ อีแค่ทอดกระเทียม ลำเลียงเข้าไปในปากเจดานั่นนะคะ คำที่สี่ที่ห้านั่นนะคะ อืม อืม อืม
เป็นไง
อืมแซ่บ อืม
เผ็ดเผ็ดก็เผ็ดแซ่บก็แซ่บ
อร่อยอยู่กระเทียมโอ้โหโปรดิวเซอร์มันทำได้ดีไหม
เหมือนหมูอ่ะทุกคนเหมือนเลย อร่อย
เอาละว่าชาตินี้ถึงตายก็ไม่ใช่ดาราชีวิตอ่ะได้กินแล้วจระเข้อืม
แม่ชอบมากไอ้ผัดเผ็ดกระเทียมอร่อย
อันนี้อันนี้ย่าง แต่แต่ถามว่าอันไหนอันนี้ผ่านกว่า
อร่อยมาก
แต่สุดยอด
แต่อย่างอื่นก็อร่อยนะไม่ใช่ไม่อร่อยนะแต่หมายถึงแบบถ้าเอาแบบคนอย่างแม่ <laughs> คนอย่างแม่ต้องกินอันนี้
ใช่
แต่ถ้าผมมากินได้หมดเพราะว่า
original
มันมันไม่รู้สึกอะ
original อันนี้เห็นป่ะ
อืม อร่อย
มันเพราะมันหอมกระเทียมหอมพริกไทยไงเออ
อืม
แล้วก็รสชาติมันได้ไงมันโดน
มามาทุกคนแนะนำให้มาที่นี่
ข้างข้างในเขาว่ามีอีกกระเป๋าดำเด้ข้าไปเบิ่งไงเด้อ
อีกละมันมันรู้สึกว่ามันต้องเสียตังค์ไงไม่รู้
ไงเด้อ เอาละครับ
ครับพี่
แต่ส่วนมากก็จะเป็นช่วงเดือนพฤษภา
ครับ
อืม
พาน้องมาทำคลอดได้
เอา
อืม
ค่ะจะแบบตัด ตัดไข่ออกเอาตัว
อุ้ย
อืม
ลูกเขาอะค่ะออกจากจระเข้แล้วก็ตัดใส่สะดือ
หา
อ
อ่าทำได
ื ม
ได้ด้วยเหรอ้
โอ้
ได้ค่ะได้
เฮ้ยเดี๋ยวเรามาเดี๋ยวเรามาเดี๋ยว
อืม
แล้วแล้วแม่เขาจะไม่ไม่งับ
เรามา
ไม่ค่ะแม่เขาก็คืออยู่ในส่วนของในเขา
เราเหรอ อ๋อ
คือพอไข่ปุ๊บจะมีคนงานลงไปเก็บไข่เข้ามาเข้าตู้ฟัก
อื
ค่ะเข้าตู้ฟักอีกทีหนึ่ง
มดูดีนะ เออน่ามาว่ะ
ได้
พฤษภาใช่ไหมครับ
ประมาณพฤษภา
พฤษภา
โอเคครับ
ต้องมาต้องมา
พอดีพอดีวันเกิดวันเกิดวันเกิดฮาร์รี่
วันเกิดเขาพอดีนะมานะมา
จะช่วงวันวันที่เท่าไหร่ครับประมาณบอกได้ไหม
น่าจะประมาณพฤษภาอาจจะปลายปลาย
อ๋อไปไป
ปลายปลายพฤษภานิดนึง
ปลายพฤษภาทุกคน
สำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เท่านี้นะคะ
ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้คุณยายดาด้วยนะคะคลิปนี้ไม่ดราม่านะทุกคน
ไม่ต้องดราม่านะคะแล้วยังไงก็อย่าลืมโปรดกดไลค์กดแชร์ให้แม่ดากด subscribe ให้ ปากปากปากเลยนะคะ
ต่อไปเราจะเอาอะไรสองแสนใช่ไหม
เราจะเอาสองแสน sub ให้ได้เลยค่ะ
เออสองแสน sub จะพาทุกคนไปบ้านงู
เฮ้ย
ไปกินงูอีกเหรอทีนี้โอ้โหหนักกว่าเดิมอีก
ว้าย
นี่จะบอกว่าที่นี่เจ้าของน่ารักมาก
ใช
คุณ
ใช่
่
แม่ไม่ว่าจะเป็น
อืม
พี่ผู้หญิงก็น่ารักมากพนักงานที่นี่น่ารักมาก
ใจดีมากเลย
น่ารักน่ารัก
แนะนำให้มา
อืม
โอเคอันนี้เราไม่ได้ค่ารีวิวนะเว้ยทุกคน
อืม
เราแค่แนะนำให้มาเพราะว่ามันร่มรื่น
ใช่ใช่
ใช่
ดูหน้ายายดาก็รู้ว่าร่มรื่นไหม
ใช่ <laughs> จะกินแค่
โอเคไป
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย